สวัสดีค่ะ มื้อนี้จั่งใดก็ต้องถอนไปละเห็ด ไสละบาดนี่ค่ะ พอหิมะคลุม พอหิมะคลุม หลงหม่องซ้ำ ดินยังบ่แข็งเด้ค่ะเนี่ย เอาปลายมีดพลาสติกนี่ขุดก็ยังได้อยู่ ถอนซะ นี่ พุ้นน่ะ ขาดังโกะเลย มันยังงามๆ อยู่เด้อค่ะ โอ้ย ขึ้นมาเบิดเลยบาดนี่ ว่าจะเอาสองดอกนี่ไว้ พุ้นน่ะ เสียงดังโกะเลย บ่แม่นน้อยๆ เด้ค่ะ บ่ใหญ่ต่อเลย นั่น
22 ดอกค่ะ
พุ้นน่ะ เขา นี่ไงคะเนี่ย แก่แล้ว โอ้ แก่เร็วมากเลย นี่น่ะ โอ้โห แก่เร็วมาก โอ้โห แก่แล้ว นั่นนะคะ แก่แล้วเนี่ย นี่เก็บไม่ได้เลย แก่หมดแล้วค่ะ ไหนดูดอกนี่ ขนาด เอ้ย อันนี้ จริงๆ แล้ววันนี้ เพราะลูกสาวบอกว่าถ้าคนไข้แคนเซิล จะได้เอาแม่ไปเป็นตัวสำรอง เพราะเห็ดถั่วมันกำลังเกิดมา แม่ยังไม่ไปนะ ก็ดูแค่วันเดียวฮะ แก่แล้วอะ ที่ว่าเป็นผู้ชายหัวโล้นที่มาออกกำลังกายทุกวันน่ะ นึกว่าวันนี้จะไม่มา ยังนึกจะมาเคลียร์ เคยเก็บเห็ดถั่วเยอะแบบนี้เลย ไม่เคยเลยค่ะ อร่อยมากๆ เลย ชอบมาก ไปโดนดอกนี้ ยังมีดอกเล็กๆ อยู่ข้างล่างอีกเยอะ นี่ เนี่ย งัดไม่ขึ้นเลย ไม่งั้นไม่ได้เก็บช้าแบบนี้นะคะ ผู้ชายหัวโล้นคนนี้ สังเกตแล้วแกจะมาเดินประมาณ 6:30 แล้วก็จริงด้วยค่ะ ค่ะ นู่นนะคะแก่แล้วเนี่ย พรุ่งนี้คงได้มาเก็บเห็ดแก่ให้ดูค่ะตรงจุดเนี้ย เมื่อวานนี้ก็ไปเดินป่า หา of the Wood ค่ะ กลับมาถึงอพาร์ต พออาบน้ำซักเสื้อผ้านอนค่ะนั่งตัดต่อคลิปไม่ได้เลย เลยต้องนอน นอนหลับตื่นขึ้นมาตี 4โอ้ยนู่นนะคะนู่นน่ะ เดี๋ยว อันนี้เขาแก่แล้วค่ะ ต้องขอโทษนะคะ ที่หมุนกล้องใส่กล้องเร็วจริงๆนี่เห็นไหมถ้าแก่แล้วแล้วจะเบา ไม่ดีใจมีเชื้อเห็ดดูที่นี่โอ้หมุนเร็วอีกแล้วเนี่ยค่ะดอกนุ่มๆอยู่ในคลิปเนี่ยตอนที่ อัดวิดีโออยู่เนี่ยจะดังแต่พอไปเปิดดูแล้วหูเสียงถุงที่ใส่เห็ดเนี่ยมันจะดังค่ะ น่ะแก่แล้ว มีมนุษย์ ต้องมาเก็บทิ้งนะคะฉันขอถ่ายวิดีโอแล้วฉันจะเก็บให้เองตอนแรกเขานึกว่าเป็นคนเอาเห็ดนี้มาปลูกแต่บอกฉันไม่ได้เอามาปลูกนะ เนี่ยคนเหยียบ นะคะอันนั้นก็คนเหยียบ เพราะถ้าเปิดแฟลชแล้วถ้ามีคนเดินผ่านมามันจะสังเกตได้ง่าย โอ้เยอะมาก นู่นนะคะ เนี่ยกำลัง ไปฉีดวัคซีนฟลูมา คือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นั่นแหละค่ะ พอไปฉีดมามันก็จะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว นี่นะคะ เอ๊ะ เมษาหรือเปล่าไม่รู้ คือนับจากตุลาไปถึงอีก9 เดือนนะคะ มันจับนิ่งไม่ได้เพราะว่ามัน พยายามแล้ว อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันเดินมาเห็น แต่ผู้ชายหัวโล้นๆเนี่ย เห็นไหม แก่ไว เขา สังเกตแล้วคน เมื่อวานเนี้ยที่ มันเป็นป่าที่ไกลนะคะ ไกลมากๆเลย พอคือ อ่านมากๆนะ มีผู้ชายคนหนึ่งแกแก่แล้วแหละ แกนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วแกจาม มากเลย แกจามเสร็จ แกก็ดึงแมสเนี้ยขึ้นมา ก็เอาหยิบขนมใส่ปากเคี้ยวกิน อุ้ยเขากล้าจังเลย <laughs> ฝนตกหนักแล้ว จะเดินกลับได้ไหมเนี่ย แล้วมันมีผู้หญิงอีกสอง คาดจมูกไว้ คาดหน้ากากไว้ใต้จมูกอีกนั่นแหละค่ะ แล้วจะกลัวลืม <laughs> ขอพูดเรื่องจมูกก่อนนะคะ คนที่จมูกโด่งๆนะ บ้านเมือง โด่งก็โด่งมากเลยนะคะ คราวนี้แมสน่ะ เขาก็น่าจะซื้อแบบที่สำหรับ คือแบบพิเศษน่ะ ที่คลุมจมูก ได้ตลอดน่ะ แก จมูกแกใหญ่ใหญ่หมากฝรั่งใส่ปาก แกเอามือปอกเปลือกหมากฝรั่งใส่ปาก ใส่ปากเสร็จเคี้ยวงับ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  เคี้ยวเสร็จเอามือไปขยี้ตา โอ้ โอ้โหตกหนักนะเนี่ยค่ะ แต่เสียดายมันเป็นเห็ดรุ่นที่ว่าไม่งั้นพรุ่งนี้ มาเก็บก็เป็นเก็บเห็ดแก่ คือผิวมันก็เลยหาย เขามากับลูก สองคนลูกสาวคนลูกชายคน น่าสวยไปใหญ่ ลูกชายตื่นนะตื่นนะ ตวาดลูก ลูกแกก็ยังหลับอยู่นั่นแหละ โอ๊ย ไอตอนล้างอุ้ยเมื่อกี้เดินเร็วไปขอโทษมากๆนะคะ ขอโทษจริงๆขอโทษมากๆ ที่ถือกล้องเดินเร็วลืมตัวค่ะ แก่แล้วนะเนี่ยแก่หมดเลย เดิมอีกเหตุครั้งเนี่ย เขาเก็บทิ้งครึ่งถุงดำถุงขยะดำไม่ใช่ถุงเล็กๆนะคะถุงไซส์ใหญ่เลยอ่ะ เขาเล่าให้ฟัง ดังนั้นเนี่ยสปอร์ก็เลยเหลืออยู่เยอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถามแกว่า ก็เลย ตะโกนถามว่า excuse me I picking mushroom บอกแกไปแบบนี้ค่ะ เลยเดินไปหาแก แกเลยบอกว่า เลยอธิบายให้แกฟังว่าเห็ดอันเนี้ยมันไม่มีใครเก็บ เพราะอีกหน่อยเขาก็ถอนทิ้ง แกเลยบอกไม่เป็นไร ถ้าเธอเก็บเห็ดนะไม่เป็นไร แล้วแกเลยบอกว่าฉันเห็นเธอเก็บครั้งโอ้ยแกช่างไม่รู้อะไรเลย หรือแกเป็นนัก พฤกษศาสตร์ก็ไม่รู้ ไหนดูดอกนี้ เนี่ย เนี่ยค่ะ จะสวยมากๆเลยค่ะ นี่หมายถึงแก่แล้วเนี่ยค่ะ ชายคนนี้แก แปลกมากอะ โอ้ย นั่นน่ะ เกือบ6 โมงค่ะก็เลยยังมืดอยู่นั้นเอาไว้เป็นเชื้อ อ๋อ เผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้มาเก็บ shaggy ก็คือขนอ่อนที่เป็นแผงเนี่ย นี่ดูสิ เอาไปได้ นี่ หน้าเหมือนปลาหมึก ถั่วเนี่ยจะชอบอากาศเย็น เนี่ยพออากาศเย็นแล้วดอกเห็ดจะแข็ง เนี่ยเขาจะดอก แค่นี้แต่ถ้าอากาศเย็นต่อไป ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เกือบลืมไหมล่ะ เห็ดถั่วแบบนี้รุ่นนี้มันจะเป็นเห็ดถั่วคล้ายกับเห็ดแคระ อ้ออ่อนค่ะ อ่อน ดอกอ่อนดี ดินมันไปปนเนี่ย หักเอา โอ้ อุตส่าห์ว่าจะหัก <laughs> คนก็ยังมาเดินอยู่เชื่อไหมคะ เยอะเลยหลายดอกเลยค่ะแต่วันนี้คงไม่เป็นเพราะว่า อากาศเย็นเมื่อวานเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย นึกว่าแกกลับไปแล้วล้นที่ว่าเราทำอะไรผิด อันนี้น่าจะไปยังไม่บาน ถามแกว่า เลยเดินไปหาแก แกเลยบอกว่าแกฟังว่า ถ้าหากในช่วงหน้าหนาวนะ ตอนนี้เขาจะดอก แค่นี้แต่ถ้าอากาศเย็นต่อไป ดอกสูงเป็นคืบ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วย แวะเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ นี่ไงหมึก นี่ นิ่มไหนลองดูสิ เห็ดถั่วยักษ์ นั่นน่ะ อุ้ย เสียงคนนี่ถ้าขนาดเนี่ย ถ้าอากาศแบบนี้ต้องเก็บดอกขนาดนี้ เอาใส่ถุงหล่นลงมาหมดเลย ตรงเนี้ย โอ้ ตั้งหัวโล้นคงเดินผ่านจุดนี้ละเดี๋ยวก็คงเดินวกกลับมา ที่เก็บได้รุ่นเยอะๆนะคะเอาไปฝากหมดเลย อ๋อ ดอกสวยนะเนี่ย มาเห็นอย่าเดินมานะ นี่แหละค่ะปัญหาเหตุผลทำไมมาตอนมืดๆเพราะว่า ไม่อยากให้คนเห็น บางคนพอเห็นแล้วเข้ามาทำลายเพราะเขานึกว่ามันเป็นเห็ดพิษเขากลัวจะเกิดอันตรายค่ะ เดี๋ยวจะไปเดินดูข้างในนั้นเผื่อมีเห็ด จัง ส่าย ส่ายกล้องอีกแล้ว โอ้โฮ สวยจังตรงนั้นอีก ดอกนี้เอาไว้ เนี่ย เขาแก่แล้วค่ะ เขาแก่แล้ว เนี่ย โอ้ย สวยจังเลย นึกว่าจะไม่เจอแล้วน้องเอ๋ย โอ้ย โอ้ย เขาแก่แล้วค่ะ เขาแก่แล้ว นู่นน่ะ แก่แล้วค่ะ เยอะเลยอ่ะ เนี่ย ขาวๆค่ะ ขาวๆอ่ะ เห็ด ดีใจจังเลยค่ะ นี่ไงดอกใกล้ๆนี้ โอ้ย ไปโดนดอกเล็ก เนี่ย ถึงได้บอกคนที่เขาเดินเข้ามาเนี่ย เขาไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดกินได้ เดินเหยียบนะไม่เป็นไร ที่เขี่ยทิ้งสิ เหยียบ โอ้ คนยังเข้ามาเหยียบอีกเลยนะ โอ้ย โทษ โทษ โทษค่ะ ดูกลุ่มเนี้ย มันเข้าไปใกล้ไม่ได้ มันจะ นี่ดีจัง ทำไมคนนั้นไม่เดินมา หรือเดินมาแล้วยืนแอบมองอยู่ แกล้งกระแอมให้รู้ว่าแกเดินมา นั่นน่ะ เนี่ยค่ะที่เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างนี้เห็ดทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดอยู่บนสนามของตัวเองนะ จะปล่อยให้เขาเป็นดอกขาวๆเหมือนร่มเลยค่ะ มันจะสวย รอยคนเหยียบ คน นู่นน่ะ อย่าหาว สงสัยนี่คิดไปเองนะคะ เก็บไปเกลี้ยงเลย คอยดูว่าครั้งนี้ เขาจะมาทำแบบนั้นไหม หญิงคนนั้น ดอกใหญ่ๆ นี่เก็บได้แล้ว นู่น คงไม่มี นู่นดู ขาหลุดเลยอ๋อ โอเค ดอกนี้ได้ ไหนดอกเนี้ย ได้ไหมได้ โอ้ นู่นน่ะ ดอกนี้ก็ต้องได้ โอ้ ติดมา3ดอกเลย มันจะไม่เหมือนเก็บเห็ดปวกบ้านเรานะ เอ้ย มาอีกดอก ถุงมือหยิบ